ฆ่าฉัน
เจอกันในเกมนะครับคุณ
เออโอเคได้โอเคปกติละ
โอ้ออฟฟิศ
โอ้ยเฮียด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย
ออฟฟิศออฟฟิศ
เล่น
นานๆได้เล่นทีแต่ก็โอเค
เล่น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 แต่ดีดัสอะ
ดัดเข้าทีมตำรวจ
เวนละไม่เห็น
โอ้โอ้บานเลยเฮีย
โอ้โหไอ
โอ้ยตายสัตว์เอ้ย
โอ้ย แฟต โอ้โห
เฮียตายเฉย <laughs> เอ้ย เฮียเอ้ย
ไอ้บ้าเฮ้ยปืนพกฆ่ากูเนี่ยนะ
อืม โอ้ ร่วงเลยครับ
มีคนชื่อโอเวอร์วอตด้วยวะ ดูสิ
เออเห็นละ
เปลี่ยนทีมได้ยังวะ
อยู่ทีมกูอยู่
ทีม ทีมเต็ม
กดไอเนี่ยอัลติเมทเอ้ยกดแท็บอ่ะ โอ้ยเกมตึงสัสสัส
เติงอะ
3-3เท่ากันนะเฮีย
โอ้ย
โอ้ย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 
เดี๋ยวว่ามึงไหนวะ
โอ้ยโอ้ย
มึงตายแล้วเหรอ
โอ้ยกูตายแล้ว
ทำไมมึงตายง่ายจังวะ
โอ้โหใครจะไปโดนปืนพกคิวเหมือนคุณนะครับ
<laughs>
โอ้โห
โอเคพร้อม ผมมั่นใจว่าไอ้ซันต้องมาตรงกลางแน่นอนเพราะว่าถ้ามาอ้อมๆมันคงไม่ใช่มัน
อ้าวไอชิบหาย ว่าจะอ้อมมาก็ได้
นั่นไงนั่นไง
ไอ้เชี่ยเอ้ยหมอกอีกแล้ว
นั่นไง
โอ้ยเชี่ยไฟ โอ้โหฝั่งนี้ก็หมอกฝั่งนู้นก็ไฟไอ้สัตว์เอ้ย
หมอกมึงอะดิ เจ็ด
ใครตาย
นี่ไง
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
อุ้ยเชี่ยไฟ
โอ้ ไอ้บ้าไอ้บ้าข้างๆไอ้บ้าข้างๆกูวิ่งตามกูมาทำไมวะ
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย กูนี่หลบเอาหัวหลบ
อ่ะ มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาหัวหลบยิกๆเลยครับ
อ๋อเจอละกูเจอมึงละ
ตัวนี้โยกหัวหลบยิกๆเลยครับ
โอ้ยตะกี้ถ้ามึงฆ่าไม่ได้นะกูว่ามันแปลกๆนะ
อัด อัดหน้าอัดหน้า เอออัดหน้าเลยเฮีย มีใครอยู่แถวนี้ไหม โกโกโก งั้นตรงนี้มันเกลื่อนจังวะ โอเคชนะ
กูไม่ได้บอกนะแต่ละคนที่มาเดี๋ยวหาว่าผมบอกอีก แค่เงียบๆอยู่นะเนี่ย
<laughs> โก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  กูเชื่อว่ามึงกูต้องไปเจอมึงตรงกลางแน่เลย
แน่นอน
ย้ายทีมได้ยัง
เอ๊ะหูยตะกี้เฉียดหน้า
อะไรวะไม่ตายเหรอ มันไม่ตายวะ
ไม่ กระเนต
โอ้
กรันโอ
โอ้ยเรียบร้อย้หน้าโยกเลยกู
ยเจ๋ง
กระเนตมึงอ่ะแต้มหน้าโยกเลยเฮีย
กรานาตรา
งานตาเพี้ยอะไรล่ะ อยู่ไหนเตยอยู่ไหน
ไอ้บ้าเอ้ย แม่งอยู่หลังนี่วะ
อ๋อเจอเห็นเตยแล้วครับ
มึงห้ามบอกนะ
โอ้ยเฮียไม่บอกไม่บอกกูจะไปบอกใครล่ะ เกลือนเลยสัตว์มึงอ่ะอุ้ยแฟด
โอ้โหแฟดเต็มๆเลย
แฟดอัดหน้า โอ้พอดูจากแฟดเท่านั้นแหละไอ้เฮีย
โอ้โห
โอ้ยแฟดอีกหนึ่งดอก แฟดอีกหนึ่งดอก ไปเหอะ
โอ้
มึงชิ่งเหอะ
เออ
โอ้ยหน้าแหกเกือบร้อย
ไม่พออ๋อมันแม่งซุ่มตรงนี้เลยเว้ย
<laughs>
โอ้นาย
เออ หนีไปปุ๊บเจออีกฝั่งหนึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยสไนโคตรเถื่อน WWBB อะไรเนี่ยสไนแม่งโคตรเถื่อนอ้าวตายหาแล้วโดนโอเวอร์วอตยิง
เรียบร้อยไปแล้ว โอเวอร์วอช
นะครับ1-1ครับตอนนี้กำลังวิ่งไล่ตามกันอยู่นะครับ
โอ
เป้งเป้งเฮ้ยชนะเว้ย
้ย
ไอ้เหี้ยชนะเว้ย
แม่ง ดันไอ้บ้านนั้นดันยิงแขนมันมีคงตายหรอกเพื่อน
กูยิงมั่วไปเมื่อกี้ ไม่เห็นใครเลย ไปไหนกันนะ
นั่นสิ
ไปไหนกันหมดโอ้ยเหี้ยแฟด โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
โอ้โห Overwatch ยิงมั่วๆอย่างได้
โอ้โหเหี้ยเยอะมาก
โอเคกูเห็นมึงละเอามึงตายได้วะ
กูตายแล้ว เหี้ยเยอะมาก อื้อหือ ตอนนี้ตำรวจน่าจะแพ้ครับเรือทรงแล้วโอ้โหเหี้ยแม่งใช้สไนด้วยสัตว์ WW เนี่ย อือหือล่วง
โอ้โห
เรียบร้อย
เปลี่ยนทีมได้ยังเนี่ย
ได้แล้วมาเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เต็ม
อะไรอยู่
กระสุนหมด
เรียบร้อย
กระสุนกูหมด
เออไอ้ซัน
<laughs> ขอโทษ
โอ้โหไอ้ กูคือภาพของกูที่กูเห็นเว้ยกูวิ่งเข้ามาแล้วมึงก็ยิงยิงอยู่ดีแล้วกูเข้าหาก็ตนเอง
เข้ามาโดนแล้วก็ตาย
ไอ้บ้าเอ้ย
สัตว์เอ้ย กูแม่งกระสุนหมดไอ้เหี้ยกูยิงปืนพกเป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 ก
อ้าว ชนะไงวะ กระนาตรา โอ้โหนั่นไง
sniper สอง
ยังไงยังกูยังอยู่ หมดแล้วตอบ เอ้ามึงไม่ออกมาแล้วเดี๋ยวกูก็ตายหรอก ไอ้นี่ยังยืนหยัด
โอ้เหี้ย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  โอ้ระเบิดไฟ
นี่ ตกัน โอ้ไฟลุกขึ้นแจมจ้า
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟทุย
โอ้นั่นไง โอ้ย ยิงไม่ทันอ่ะ
ชนะเว้ย
ยิงไม่ทันอ่ะ ทำอะไรของเองเนี้ยยายของเอง
กูยิงไม่โดน
ผมแค่มองอยู่เฉยๆนะครับผมไม่ได้บอกว่าคุณว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะ ให้เขาเผชิญหน้าอยู่กับมันเอง
อุ้ยเชี่ยโอ้โหอัดหน้ากูเลย
<laughs> โอ้โห โอ้โห
ตายคาหน้ากูเลยครับ จ้าเอ๋ ไม่เจอ ยองอ่ะจ้าเอ๋ไม่เจออุ้ยเชี่ย
เอื้อ
โอ้ยทนาย
ทำอะไรเนี่ย
ก็ยิงไงเฮีย
อ่ะ
โอ้ยลงไปนอน
2 3 ต่อ 1 เว้ย เรียบร้อย เอ้ยไอคนไอฝั่งตำรวจอะไอเหี้ยรูปโปรไฟล์ที่กูคุ้นมากเลยเหมือนกูเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
โอ้ยเฮียแพ้เลยกู
5 4 5 4 0 4เว้ยสูเส สูเส ระเบิดก็มาเว้ย
โอ้ล่วงไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
อ้าวไอซาน ไอซานทำอะไรของมึง
โอ้ ย กูเดินออกมาแล้วกูมองไม่เห็นมึง
อ้าว
แล้วมึงก็ยิงกูยับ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 
กูอยู่ข้างหลัง <laughs> กูอยู่ตรงประตูอ่ะ
เออข้างๆกูเห็นแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ โห
เย้เถื่อนว่ะ
มีอีกปะมีอีกปะมึงอย่าบอกนะ
เยอะแยะเลย
มี
โอ้
โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยหัวแตก
เฮีย
เดินอ้อมไปไม่ดู หัวแตกสิครับ
เฮ้ยมึงเห็นเป้าป่ะมัน <laughs> โดนแค่แขนน่ะ
เห็นแล้ว
มันโดนแค่แขนเองนะ
เออ
เรียบร้อย
ก็มึงเลือดเหลือแค่นั้นน่ะ ชิบหาย โอ้โหอู
โดนลุมสองข้าง
สไนอุ้ยเรียบร้อย
เจ
ตายห่าเลย็กู
ด terrorist win
เฮ้ยเสมอแล้วว่ะ
ไม่มีปืนอะไรแล้วอะ มึงสมมติเป็นอย่างเงี้ยเหรอ เปิดประตูได้ไหมเปิดประตูไม่ได้
หืม โอ้ยหมอกมาอีกแล้ว หมอกหนาจริง
อ้าว
ๆโอ้ยเชี่ย
อ้า
ZeUs ไอสัตว์
ว What's
กูนึกว่ามึงอยู่ฝั่งขวาเอ๊ะฝั่งขวากูมึงเสือกไปแอบอยู่ซ้ายไอ้เหี้ย
what มึงดูยังไงอะ
ระเบิดเพลิงโอ้
เฉย
เอื้อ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 เรียบร้อย
เออ จริงๆกูน่าอยู่ได้นะ
จริงๆถ้ามึงยืนอยู่ตรงนั้นนะมึงยืนได้เว้ย
ไม่เป็นไรเว้ย
ไอ้ทีนี้มันไม่ยอมเดิน
ไม่เป็นไรกูฆ่ามึงได้กูสบายใจแล้ว ตาเอ๋
คนละฝั่งไม่เจออีกไอ้เหี้ยข้ามไปเฉยเฮ้ย
ตาเอ๋ ยัง เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงอะไอ้เหี้ยอ้อล่วงมาแล้วครับ
เออนั่นไง เย้ terrorist win
ตามล่ะผมไม่พร้อมอ่ะ
กูพร้อม
จะแทรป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 
ต้องเฝ้าต้องเฝ้า
อุ้ยเหี้ยระเบิด
ต้องเฝ้า ไม่เฝ้าก็ไม่รอด
แทรป
โอ้โห Android
แทรปแทรปแทรป
โห ไอตัวประกันทำจากอะไรวะไฟก็ไม่เป็นไรเลยเหรอวะ
เออกูก็งงเหมือนกัน
โอ้ระเบิด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรวะ
แม่ง โดนสไนยิงตายครับ
โอเคกูเห็นละ โอ้ยแฟต
สไนแบบสไนปุ้ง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 อ่ะ
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ไม่ใช่สไนยาวไม่ใช่สไนแบบปึ้ง
โอ้
ปุ้ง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 
โอ้โหสามตัว
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเอ้ยดูจากทรงแล้วกูน่าจะร่วง
กูไม่น่าหันไปหามันเลย
ตายแล้วเหรอ
เออมึงไหนวะเนี่ย
ตายแล้ว
อ้าวเร็วจัง
ประเทศไทยใครก็ได้
โอ้
ตายหาซะ
ABC เว้ย
เหลือตัวเดียวแล้วยอมตายเถอะ
ยางยางเรียบร้อย
เออเรียบร้อย
เชดกูชนะ
หายไปเลยหายไปในอากาศสัตว์เอ้ย
กูชนะ ให้กูไม่ได้วะ
โอ้ยเฮียใครได้สกาวะ อยู่ข้างหลังกูเหรอ
ใช่เนี่ยโดดเด้งๆเนี่ย
หลังสุดแชร์สัตว์ ดึง ดึง
โอ้ยไฟ โอ้วิ่งวิ่งวิ่งฝ่าเลย
ฝ่าไปได้ปะวะ
กรานาตรา
ฝ่าไฟ โอ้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  ฝั่งขวามือมีตัวหนึ่ง
ฮะ
ฝั่งเพื่อนเรา
พวกเรา
ฝั่งขวามือมีเพื่อนเราตัวหนึ่ง มีคนตายหนึ่ง
โอ้โอ
เฮ้ยเชี่ย ยิงไม่ทันเลยครับ
ไหนวะ
อ้าวซีอุดทำไมมึงไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วล่ะ
ฝั่งนี้
มึงอยู่ดูแล้วหมายถึงว่ามึงอยู่ฝั่งตรงข้ามกูไงเดินไปฝั่งนู้นทำไม มึงไม่เดินมาพร้อมกับกูเลย
ช่างมัน อะไร
กูเดินมาฝั่งนี้กูไม่ถนัดไงกูอยู่ข้างหลังมึงอะ
เหรอ
เฮ้ยเชี่ยตกใจเพื่อน
ไหนวะ กูว่าอยู่ A
ข้างหลังเนี่ย
ไม่ใช่มัน
น่าจะอยู่ A
เป็น AK ที่ไม่มีปืนไม่มีสีสันหาอะไรเลย
AK โง่ๆนี่เองนะ
ฮะ เสียบ เปลี่ยนปืนหน่อยดีกว่า
ไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปแล้ว
เอาปืนนี้ดีกว่าสวยกว่าเยอะ อยู่ไหนวะ
โนอิไฟเอไฟโฮไปแล้ว
ไม่ใช่ A ไม่ใช่ A
ไม่ใช่ A ก็ต้องเป็น B อย่าไปคนเดียว
ดูอยู่ดูอยู่
B ก็ไม่มีแสดงว่าอาจจะอยู่ที่บ้านมัน
ตะกี้เราวิ่งฝ่านบ้านมานั่นมานะ
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยเชี่ย
อ้าวเรียบเจอแล้ว
เรียบร้อย
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
หาตั้งนานไอ้บ้าเฮ้ย
ระเบิดไงสะ
แบ็คแบ็ค เฮ้ยเอาจบว่าเราว่ารู้จัก
อะไรมึงอะไรของมึงเนี่ยภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยเจ๋ง กระดานาตา
ข้างล่างตัวนึง ตายแล้วหนึ่ง
เออ เหลือตัวเดียวอะ
ระเบิดอยู่ตรงนี้มาคุ้มกันระเบิดแล้ว
เหลือตัวเดียว โอเวอร์วอชอะ
เห็นแล้ว
เหลือโอ้ยเจ๋ง
ตายแล้ว MVP MVP โย่
MVP ได้ไงวะเนี่ยไอหมีไอ
มีโคอาล่าเล็กๆ MVP เฉย
ตะกี้กู
เย่
ว่าแล้วกูลืมอะไรกูลืมซื้อระเบิด
โยโย่
อ้าวฝั่งนี้หมดแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว
ฮะ ตายแล้ว อุ้ยเฮียเหลือสองตัว ชิบหายแล้ว คิวคิวคิวอ่ะมันว่า
โอ้
เรียบร้อยหัวแตกแล้วตัวเดียวครับ
อะไรของมันวะ
อะไรวะใครพูดที่อะไรวะ
มัน
นี่แม่ง
มันไม่ได้พูดเลยมันเหมือนทำเสียงดูดอะ
พูดอะไรวะ แล้วแม่งลงใต้ดินกันหมดไอ้เหี้ยตรงนี้
ทำไม ทำไมกลางมันเงียบจังวะ เอ้ยนั่นไง
เฮ้ยฟัน ออกควันอำพราง
โอ้
ตรงกลางมาแล้วเว้ยตรงกลางมาแล้วเว้ย
ยอม ไอ้บ้าเอ้ยยอมโดดเลยเหรอ
มาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
เจ๋ง
อยู่ไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ทางด้านซ้ายสะพานลอด
อือหือสองตัวตายแล้วกู
อยู่ไหนวะ
ตรงกลางในโถง
โอเคเรียบร้อย Alright alright alright
เรียบร้อยระเบิดตกอยู่เว้ย เรียบร้อยสวย
เก็บ ซื้อ เฮ้ยต้องซื้อซุดเว้ย
ปกติกูซื้อ B44 ไอ้เหี้ยตอนนี้ใช้ได้แต่ B41 แล้ว แต่ 44 แตกเอ้ย44
ต้องซื้อซุดต้องซื้อซุด
44ตังหมด
อ๋อ มีตังค์มีตังค์หมดเลยเหรอวะ
AUX AUG หมดเดเหี้ย ยาวไปตาย
เอื้อ
บอกแล้วว่ายาวไปไม่เชื่อกู
กูก็ขอโทษ กูนึกว่ามันไม่มาทางนี้
เกลื่อนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยห้าตัว
อยู่ไหนวะ ยิงที่อะไรกันเนี่ย
อื้อหือโคตรกูยิงโดนได้ไงวะ
ใครยิงโดนกูเหรอ
มึงอะยิงโดนได้ไงวะ
มึงกูยิงโดนมันเหรอ
เออตัวหนึ่ง
กูไม่รู้เนี่ยว่ากูยิงโดนมันกูสุ่มเอา กูยิงตามเส้นลูกกระสุนที่แม่งยิงออกมา กูก็ตามมัน
ได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้กูเห็นอยู่ได้ตัวหนึ่ง
กูไปหาระเบิดแล้วไอ้เหี้ยระเบิดตกอยู่ตรงนี้ Stop your mouth please
Stop your mouth
ผมไม่พูด shut up ก็บุญแล้วไอ้เหี้ย
Quiet ก็ได้ Quiet
ไม่เอา quiet แม่งดูไม่หยาบคายมากเกินไปขอหยาบคายหน่อยเถอะ
ถ้าอยากขัดคายแล้วก็ shut your fucking mouth
หยาบไป
ก็มึงอยากได้ดับหยาบไปใช่เหรอ
หยาบไปไงหยาบไป
ใครปาควันมาวะ
ไอสัตว์เอ้ยใครยิงวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวแตก แม่งเอ้ยกระสุนแม่งเสยลงกระบาลกูพอดีเลยไอ้เหี้ย
จริงดิ
เออ มันเล็งกลางหัวมันเล็งกลางตัวเว้ยแต่
เรียบร้อยหนึ่ง ABC
ขึ้นกระบาลเย็ด เย็ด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 
อีกตัวหนึ่งอยู่
ไม่ธรรมดาเลยเย็ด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  ข้างหน้า
เออ
เต็มเลยนั่นหัวแตกมัวแต่เมอมัวแต่เมอมองอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เห็นอยู่
ไม่กูเล็งอยู่ทางซ้ายไม่รู้ไอ้เหี้ยมันขึ้นแม่งมาเร็วเล็งเร็วมากอ่ะ
เราบอกแล้วว่าข้างหน้าอะเต้าเรียบร้อยหัวแตก กูก็ส่องเจาะกล้องอยู่อะแล้วกูเห็นแม่งอยู่ข้างหน้ามึงอะแล้วมึงก็อ้าวมันไม่ยิงวะข้างหน้ามึงอะตุ่ม
คือหน้ามึง
ตาย เพื่อนกูลอยเลยครับ
ไอ้เหี้ยมัน เฮ้ยแต่ว่ามันเล็งแบบว่า มันแม่งนั่งปั๊บกระทับบ่ายิงปั้งเลยอะ
ไวมันไวมาก ใช้ C3
ไป เฮ้ยจ้ะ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 
ทำไมกูใช้ T3 อ่ะกูเล่นสไนไม่เก่งอะเนี่ย
ก็ไปเย็นสิ
เปลี่ยนไม่ทันแล้วตังค์หมด
เออ
เธอกิบ C3 มาสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวดังเป้งที่หาย โอ้ยเจ๋งแม่น
เรารู้สึกต้องลั่นสักคนหนึ่ง มองไม่เห็นแม่งเลย
มันอยู่ โถงทางเดินแงมๆอะ นั่นไงยิงไง
อ่าตอนนี้อยู่ทงกันเหรอ
เออ โถงทางเดินเออะ นั่นไงเห็นละ
โอเค เห็นแล้วกูไม่เห็นเลย เดี๋ยวกู
ไหนวะ
เอาสไนมาทำที่อะไรเนี่ย กูมองซ้ายมองขวาไป
เฮ้ยใครยิงอะไรวะ เออ จุด spawn จุด spawn จุด
อยู่ไหนเนี่ย
spawn
เกิดโอเค โอ้ชนะแล้วสัตว์ยังไม่ทันได้ยิงนักนัดเลย
กูไม่ได้กูไปตายทำไมเนี่ย
ชนะเฉย
ชนะเหรอ
เวลอัพเลยเฮียแรง4แล้วกูได้ของด้วย
ได้ลายโอ้
ได้อะไรวะพีไทย ได้ลายเฉย